เนื่องเกือบทุกปีเราจะจัดมีกิจกรรมอะไรให้มีการปลูกป่าเพราะเราคิดว่าปลูกป่าเนี่ยจะทำให้ ต้นไม้มันก็จะเยอะขึ้นแล้วก็ความร่มรื่นความชุ่มชื้นมันจะเยอะขึ้น สำหรับปีนี้เรามีโครงการปลูก ทั้งหมด 8,400 ไร่ 8,400 ไร่หมายถึงว่าเป็นโครงการต่อเนื่องจนถึงปี 54 ที่เราจะค่อยทยอยปลูกทั่วประเทศในพื้นที่ของเรา แล้วก็มีการทำฝายต้นน้ำเรียกฝายชะลอน้ำนะ ฝายชะลอน้ำเหมือนฝายแมวหรืออะไรที่เราเรียกกันนะ ก็ สำหรับที่นี่ก็เป็นพื้นที่ของภาคพิเศษหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ซึ่งวันนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดให้ผมมาแทนมาเปิดแทนนะครับมาปลูกป่าแทน ก็จะปลูกในพื้นที่ของ ที่เขาจมูกแขกเนี่ย500 ไร่นะครับที่เขาจมูกแขกเนี่ยเป็นที่พื้นที่ฝึกเก่าของหน่วยทหาร และอีกพื้นที่ก็คือทับลาน อุทยานแห่งชาติทับลาน ก็อยู่ไม่ไกลจากนี้เท่าไหร่ ซึ่งทับลานมันเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ และป่าบางส่วนก็อาจจะถูกทำลายไป ก็เลยต้องมาปลูกเสริม ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ 1,000 ไร่นะครับ 1,000 ไร่เป็นพื้นที่ต้นน้ำที่เมื่อกี้เขารายงานว่าเป็นพื้นที่ต้นน้ำแล้วก็ เป็นเขตรอยต่อของ เทือกเขาพนมดงรักแล้วก็เขาใหญ่
ท่านเงยหน้าหน่อยค่ะ
มีพื้นที่ประมาณ 1,390,000 กว่าไร่แถวนี้นะ
ท่านเงยหน้าหน่อย ท่านผบ. เงยหน้าหน่อยค่ะ นี่ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดทั้งหมดเมื่อเทียบ
พื้นที่ไหนที่มันเสื่อมโทรมหรือเสื่อมสภาพเนี่ยเราต้องฟื้นฟูขึ้นมา แล้วก็มีการก่อสร้างฝายกักเก็บน้ำขึ้นมานะฮะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเรื่องการอนุรักษ์เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ โดยเฉพาะปัญหากระแสของโลกร้อนก็ดีล้วนแต่เหตุมาจากการทำลายทรัพยากรธรรมชาติทั้งสิ้น และณวันนี้ทับลานเราก็เป็นส่วนหนึ่งของผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ และเป็นมรดกโลกด้วยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยกล้าไม้ที่เราได้จัดเตรียมไว้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้พื้นเดิมนะฮะเราไม่เอาไม้ต่างถิ่นเข้าไป โดยเฉพาะมะค่าประดู่ชิงชันตะเคียน เต็งลัง แล้วก็ไม้ยาง แล้วก็ต้นลานนะฮะซึ่งมีที่นี่แห่งเดียวในประเทศไทย นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะขอเรียนชี้แจงประชาสัมพันธ์ว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีแล้วเราทำเพื่อในหลวงของเรา แล้วก็ให้ประชาชนทุกหมู่เหล่านั้นได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมครั้งนี้แล้ว
ต้องบีบๆเลยนะ